อัปเดตราคายางวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันเลยนะคะว่าราคาเป็นอย่างไร ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบสอง บาทค่ะ ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ชนิดยางชนิดที่หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางชนิดที่สองได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมามาเช็คกันต่อกับราคาประมูลยางแผ่นดิบ ยู เอส เอส ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ยางแผ่นดิบความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ